ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ไทยเลยก็พามาเยี่ยมชมภูเขาหิมะอีกวงหนึ่งนะคะ อันนี้ชื่อว่า Iming นะคะ ตอนนี้ก็มีหิมะตกนิดนึงนะคะ ตกปรอยๆ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ในการมาเยี่ยมชมภูเขาหิมะที่ชื่อว่า Iming นะคะ นี่ อันนี้เป็นครั้งที่สองของเฮา ตรงนี้จะไม่มีที่บ้านคนนะคะ ก็จะไม่มีไฟฟ้านะคะ เขาจะใช้ฟืนนะคะ นี่ อุ้ย หิมะนิ่มนะคะ นี่นิ่มมากเลย อันนี้นิ่มนะคะ ว้าว เนี่ยค่ะ หิมะตรงนี้เป็นครั้งที่สองของเรา เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไป อุ้ย ลองดูสิ โอ้ย ขึ้นมาได้ไหม ก็ได้ ได้ ได้นะคะ ขึ้นมาได้อยู่ นี่ ตรงนี้เป็นหิมะขาวหมดเลย อุ้ย แต่ว่าเป็นหิมะนิ่มนะคะ ไม่แข็ง ไม่แข็ง บ่แข็งคือกัทาทอปเปนนะคะ ตรงนี้นะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 1,170 เมตรนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนกัทาทอปเปนก็ประมาณ 1,800 กว่าเมตรนะคะ 1,850 เมตร ประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นกัทาทอปเปนนะคะ นี่ Iming mountain ของเรานะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สองของไทยเลยนะคะ ในการมา แต่ส่วนกัทาทอปเปนเฮาไปทุกปีนะคะ ที่เฮามา ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าของไทยเลยแล้วนะคะ ในการมานอร์เวย์นะคะ แต่ว่าเฮามาที่ตรงนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะแข็งหน่อย เออ ตรงนี้แข็งนะคะ ถ้าริมถนนตะกี้นะคะ จะนิ่มนะคะ อันนี้แข็งละ นี่เหมือนกับที่เราเดินอยู่บนกัทาทอปเปนเลยนะคะ นี่ แข็งละนะคะ เดี๋ยวจะวิ่งออกกำลังกายนิดนึง นี่เรามาถึงแล้ว รอบที่สอง นี่ หิมะขาวสะอาดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีฝุ่นอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับถนนก็เลยมีฝุ่นค่ะ ส่วนตรงนู้นก็น่าจะสะอาดอยู่นะคะ ข้างบนทางพุ้นก็น่าจะสะอาดอยู่นะคะ นี่ เราก็มาเยี่ยมชมอีกครั้งนะคะ กัทาทอปเปนของเรานะคะ มื้อนี้ เอ้ย ไม่ใช่กัทาทอปเปน ไม่ใช่กัทาทอปเปนนะคะ เป็น Iming mountain นะคะ ภูเขาหิมะอีกลูกหนึ่งนะคะที่เรามาเยี่ยมชมนะคะ ตรงนี้ก็จะขาวไปด้วยหิมะ มื้อนี้ประมาณ 1 องศานะคะ 1 องศาก็บ่เย็นพอเมื่อวานนะคะ เมื่อวานที่เราไปริมทะเลกันตรงนั้นเย็นมากนะคะ ตรงนี้ถึงแม้จะมีหิมะแต่ว่าเขาบ่มีลมก็เลยไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะคะ แต่เมื่อวานนี้เย็นกว่าขนาด 6 องศานะ 6 องศานี่เย็นมากกว่า 1 องศานะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีหิมะตกนิดนึงนะคะ ตกมาน้อยๆนะคะ นี่ตกมาน้อยๆหน่อยนึงนะคะ นี่เดี๋ยววันนี้เราจะลองทำ Slurpee บนหิมะกันว่ามันจะเป็นไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันนะคะว่าจะเป็น Slurpee ให้เราหรือเปล่านะคะ เราจะทำอยู่ตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะ เอาโดดลงกระโดดลง นี่เรามาเอาอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ในการทำ Slurpee เรามีแก้ว 2 ใบช้อนแล้วก็มีครกนะคะ ลองทำดูว่ามันจะเป็นไหม ลองทำดูก่อน เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะตั้ง โอ้เดี๋ยวหิมะตกเข้าไปในแก้ว เดี๋ยวเราจะลองทำ อุ้ย ลองทำ แล้วก็เปิดใส่อย่างละแค่ลองดูก่อนว่ามันจะเป็นไหม ลองอีกนิดนึง อันนี้มันมีฟองซ่าเยอะ ลองเบิ่งนะคะ ว่าจะเป็น Slurpee ให้เราหรือเปล่านะคะ ลองเบิ่งเราก็จะคนๆ มันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะ ลองเบิ่ง นี่ลองดู ลองจะเป็น Slurpee ให้เราบ่น้อมื้อนี้บ่ค่อยเย็นนะคะ 1 องศาแต่ว่าบ่ค่อยเย็นพอเมื่อวาน เมื่อวานเย็นมากกว่า เพราะว่าเมื่อวานนี้เข้ามีลมนะคะ นี่ขนาดไทยเลยเอาเท้าไปอยู่ใต้หิมะก็ยังบ่ทันเย็นบ่เย็นพอเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ถ้าเป็นแบบนั้นอะทั้งอากาศ 6 องศาแล้วก็มีลมเนี่ยบ่ไหวนะคะ เย็นมาก ถ้าแบบนั้นนะบ่ไหว ถ้าอากาศแบบนั้นแล้วก็มีลมนี้จะทำให้เราแพ้อากาศนะคะเห็นให้เราคัน เพราะว่าไทยเลยแพ้อากาศประมาณสองเทื่อละนะคะ สองครั้งละ ตั้งแต่ที่มานอร์เวย์นะคะ มือข้างซ้ายก็จะคนบ่ค่อยถนัดปานใด มาลองดูซิว่าจะเป็นไหม จะเป็นสเลอร์ปี้ให้เราบ่นะคะ ตอนนี้หิมะก็ตกนิดนึง อันนี้ก็ ตรงนี้ก็สะอาดอยู่นะคะ ไม่มีฝุ่น หิมะขาวอยู่ เดี๋ยวเราปอกแอปเปิลมาด้วย เฮาเอามาแช่หิมะ ให้มันเย็น เดี๋ยวเราจะไปเอาก่อนนะคะ โอ้ย เป็นไหมนอ เป็นไหมนอ
Now have the sunshine a little bit.
Yeah, yep. Yes. นี่ไม่น่าจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเราดื่มไปละ ให้มันเหลือน้อยนึง ก็เลย ตอนนี้ไม่มีเวลารอนะคะ มันอาจจะเป็นอยู่นะคะ เราบ่ได้ลองเอาเกลือมาเบิ่ง นี่ผลสรุปว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเราจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งอยู่นะคะ นี่เลยจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จค่ะ